Run.
สี่ศูนย์สี่สุขีนิรันดร์สนุกมันรันแบบ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ARMCINEMA นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง reaction ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ครับจะมา reaction Official Trailer สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ Run Run คลิปที่แล้วนะผมก็ได้มีการทำ reaction ตัว teaser ไปแล้ว ก็ต้องบอกไปเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ นี่เป็นการกลับมาทำหนังผีขายขำอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับของ GDH นะครับเนี่ย เรียกได้ว่าตั้งแต่ปล่อยหลานม่ากับวิมานหนามไปเนี่ยโอ้โห งานดีทั้งนั้นเลยครับ นี่ก็ถือว่าเป็นงานแบบเบาสมองพักสมองสักเรื่องหนึ่งละกันนะครับผม GDH เขาก็จัดให้แล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็ได้ปล่อยตัวอย่างเต็มออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะ ไปชมพร้อมๆกับผมกันเลยครับ กับตัวอย่าง สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์ Run Run ครับ เพลง
ผมนักรบรับจบเรื่องบ้าน
อื ม ย้อมแมวขายบ้าน
นี่พื้นเพิ่งทำใหม่ครับเอี่ยมเลย
อุ้ย
สามสิบกว่าแล้วนะมันก็ต้องดูแลนิดนึง
โอ้
ถ้าทำบ้านแล้วไม่ได้ตังค์น้อยอะก็ลองทำอะไรที่ใหญ่ๆดูไหมล่ะบอส
ยิ่งใหญ่ยิ่งได้เงินเยอะ
อืม ก็เลยมาที่
ขายด่วนโรงแรมสุขีนิรันดร์โฮเทลตะกั่วป่าพังงา
อ๋อ
ทำต่อไม่เยอะครับสภาพยังดูดีอยู่
พี่ไม่คิดบ้างเหรอวะราคานี้แม่งทำไมไม่มีคนซื้อ
ชั้นต่อไปนี่ชั้นสี่ครับคุยแบบคนอาชีพเดียวกันนะครับที่นี่เคยมีคนตายใช่ไหมครับผมไม่หลอกขายที่ที่มันมีผีสิงหรอกครับเฮีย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 เยี่ยมครับชั้นนี้มีแต่ห้องเยี่ยมทั้งนั้นเลยครับห้องสวีทครับต่อให้มีก็ไม่เป็นไรครับผมชอบที่นี่
กูชอบที่นี่
อืม
กูรู้ละผีเจ้าของเก่าที่เนี่ยชื่อคุณลลิตา
อืม
คุณลลิตาพบสุขนิรันดร์ผมจะให้หมอผีทั่วโลกเนี่ย
My name is Doctor John.
มาล่าของคุณออกไปเลย
Don't worry. ทุกปัญหามีทางออก ฝรั่งรัฐไหนเนี่ย น่าจะลัดทุ่งมาเมื่อกี้นะ
พระรูปอื่นก็ติดกิจของสงฆ์กันหมด อาตมาก็เพิ่งบวชได้แค่
ภาษาหนึ่งใช่ไหมครับ
วันเดียวโยม
งั้นนิมนต์ห้องเนี้ยทำๆเลยนมัสการเลยนะ
มีดเล่มนี้ แทงไปที่หัวใจของมัน ข้าแด่เกจิทั้งหลายซิมอโซอเฮียปู่ลุงปุ่นลุงแป้งประแช่มประช้อยหนูนิดหนูหน่อยหนูอีหนูแดงแป้งหนูปืนหนูมือสกัดนักเกิดนักวงใหญ่หันนักไทยยายชอนนักบอลยายขับนักพับยายปิ้ง
ทำไมเกจิเยอะจัง
เราต้องมีรหัสลับระหว่างพวกเรารหัสที่ลลิตาแม่งไม่มีวันเข้าใจ และคอยเช็คว่าโดนผีสิงอยู่หรือเปล่า
กูไม่เชื่อใครทั้งนั้นแหละ รหัสมา
ขี้ฮกเบเบอ่ะขี้ฮกตาลาลาพี่ไม่ใช่คนที่แรกไปเรื่องนี้พี่เป็นคนพูดความจริงพี่เป็นคนไม่ขี้ฮกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวทำไมเชื่อไปดูเสื้อขีดลิงทำไมทีไปดูลิงขี้เสื้อ
แฟนจ้าฉันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เราเสมือนเลย
รหัสมา กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน
เพลงใคร
เพลงกูไงจำเพลงเขาไม่ได้
โอ้ย โอ้ย โอ้ยขำกามค้างเลยนะครับ โอ้ยขำกามค้างจริงๆรู้แล้วว่าขายขำจริงนะครับผมไม่ได้ขายความสยองแล้วเรื่องนี้โหความรู้สึกหลังดูตัวอย่างจบไปเนี่ยโหบอกได้เลยว่า ขายฮานะครับผมขายฮาไอความสยองขวัญอ่ะมันมีแน่นอนมีตุ้งแช่แน่ๆละแต่ว่ามันคงไม่ได้เน้นเยอะอะไรอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าโดนมุกฮาๆต่างๆมากมายแย่งซีนกันไปหมดแล้วครับทีนี้เราก็ได้รู้เส้นเรื่องคร่าวๆว่าก็คือตัวแก๊งของพี่เต๋ออาไทยพี่ต้าอูแล้วก็พี่นุ้ยเนี่ยทำอาชีพแบบ ขายบ้านและการทำอาชีพขายบ้านนะตอนนี้ก็คือถังแตกแทบไม่มีรายได้เลยจนกระทั่งเขาก็เลยคิดการใหญ่ในการที่คิดจะขายโรงแรมผีสุขีนิรันดร์โฮเทลที่ซึ่งมีผีนะครับผมที่ซึ่งมีผีมาแล้วไม่ยอมไปไหนซึ่งเราก็ได้รู้แล้วครับว่าพี่ตาเหนิงเล่นเป็นผีละลิตานะครับผม ก็คือเวลาหลอกแต่ละทีเนี่ยก็คือจะคว้ามีดมาฆ่าทันทีเลยครับแต่เราก็ยังไม่รู้ประวัติแล้วมานะครับว่าผีละลิตาเนี่ยตายอย่างไรและมีที่มาอย่างไรทำไมถึงต้องออกมาหลอกหลอนคอยแบบมาฆ่าฆ่าฆ่าอะไรอย่างนี้ เราก็ยังไม่รู้เส้นเรื่องนั้นนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยแก๊งของพี่เต๋อเนี่ยจะต้องจัดการกับผีลลิตาให้ออกไปจากโรงแรมแห่งนี้เพื่อที่จะขายโรงแรม ไอ้นี่ได้สักทีก็เลยเป็นการต่อสู้กันระหว่างแก๊งขายบ้านกับผีหนึ่งตัวนะครับผมย้ำว่าผีหนึ่งตัวนะครับก็เราดูครับว่าเรื่องราวครั้งนี้จะจบลงอย่างไรนะครับผมและมันจะบ้าบอมากกว่าที่เราเห็นในตัวอย่างมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมยี่สิบแปดพฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ใครที่ชอบหนังผีขายขำสายฮาแบบนี้ครับห้ามพลาดครับ GDH เขาจัดให้แล้วนะครับผมโอเคครับจบไปแล้วครับสำหรับการ reaction ในครั้งนี้ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
รหัสมา
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน
เพลงใครอ่ะ
เพลงกูนี่ไงชิบหายจำเพลงพ่อไม่ได้